สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะ ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่เคอรี่มาส่งของนะคะ ทุกคน เมื่อวาน ยามแลงนะคะ มาเบิ่งกันเลยจ้า มาได้ดอกไม้แบบไหนเนาะ ดอกไม้พลาสติกนะคะ ทุกคน ซื้อมาประดับห้อง ทุกคนค่ะ สวยกันยังอยู่ได้จ้า นะ ก็สวยก็ยังนะคะ ทุกคน เออ นะ อันนี้เป็น เป็นช่อแบบยาวๆ นะ ยาวๆ คนค่ะ นะคะ ช่อแบบยาวๆเลยนะคะ อืม นะ คนสวยงามนะทุกคนค่ะ ถึงสิเป็นพลาสติกอะ เก็บได้นาน เก็บได้ดน นะจ๊ะเนาะ เก็บได้ดน เก็บได้นาน อืม เพราะว่าเป็น เป็นดอกไม้พลาสติกนะคะ สาวเดือนจะเอามาให้เบิ่งทีละอย่างเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้สวยนะคะทุกคน สีม่วง อันนี้ก็มีหลายสีนะ แต่ว่าสาวเดือนมักสีแบบนี้แหละ นี่ก็เป็นดอกไม้ เป็นดอกไม้ ก็มีชื่อของเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่าก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้พี่น้อง เป็นดอกอย่างนู้น อ่า ก็สวยก็งามคือกัน พระเจ้าก็สิฮักแบบนี้งอๆมาให้ก็บ่เป็นอย่างเนาะ มันเป็นพลาสติกนะคะ เป็นงอๆแล้วก็ดัดขึ้นมาก็ได้นะ เป็นพลาสติกเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ สวยงามนะจ้า สีนั่นสีนี้ นี่ทุกคน สีสันสวยงาม สีเหลือง สีแดง สีชมพูอ่อนๆนะทุกคนค่ะ อืม คือของจริงล่ะพี่น้องนะ พลาสติกเพิ่นเฮ็ดก็สุดยอดเลยสวยงามนะคะ เอาไว้ก่อนเนาะจ้า อันนี้ก็มาเบิ่งอันใหม่พี่น้อง มีหลายอย่าง มีฮอตสีม่วงนะคะทุกคน อืม มีฮอตสีม่วงค่ะพี่น้องเลย ส่วนตัวแล้วก็มักสีม่วง สีอกหัก พี่น้องเลย อ่า นี่ โอ้ สีม่วงงามเด้พี่น้องนะ สำหรับใครที่ชอบสีม่วงนะคะทุกคน คือสาวเดือน สีอกหัก มักหลาย อกหักตลอด นี่ทุกคน โอ้ สวยงามอีหลีทุกคนนะ อ่า ประดับ เป็นเฟื่อย เป็นดอกไม้ เป็นช่อยาวๆขึ้นนะคะ อ่า ทุกคน วางไว้ก่อนเนาะ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเฮ็ดนะทุกคน อันนี้ก็เป็นอันผ้านะ ผ้าติด ติดฝาผนัง เป็นรูป สั่งมาเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มสีสัน อันนี้ก็จะเป็นผืนใหญ่จักหน่อย สั่ง อันนี้จะเป็นผืนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับติดห้องนอนห้องอย่างเฮาแบบว่าเฮาอยากได้แบบเป็นสีสันขึ้นมาจักหน่อยเนาะจ้ะ มาเบิ่งพี่น้อง ผืนใหญ่อีหลีเด้ ผืนยาวผืนใหญ่ นะ โอ้ ลายดอกลายอันน้ำตก หันหัวกลับด้าน นี่นะคะ ลายน้ำตกพี่น้องเป็นผ้านะคะผ้าซักได้ เป็นผ้าพี่น้องซักได้สบายเลย นะสวยงาม นะคะทุกคนเออ ผืนยังใหญ่เลยทุกคนจ้ะ นะคะ ซื้อมาหลายผืนอยู่เด้พี่น้อง มักเนาะจ้ะเนาะ เป็นน้ำตกเป็นหยัง เป็นภาพสี ไปเฮ็ด สวยๆนะคะทุกคน มีหลายสีเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็สีนึงเด้พี่น้อง เดี๋ยวจะเดือนทอดเปิดให้พี่น้องเบิ่งเลย ถอดเปิด <laughs> ถอดเปิด นี่ สีนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็ผืนใหญ่จ้า นี่ก็ผืนใหญ่ เป็นน้ำตกคือกันจ้าพี่น้อง คุณนะความยาว สองเมตรห้าสิบสองเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบกว้างเมตรห้าสิบสองเมตรห้าสิบความยาวนะคะ สองผืนใหญ่เลย มักน้ำตกตัวมันจะสีมีชีวิตชีวาเนาะจ้ะเนาะสีสันสวยงามแบบนี้ นะคะอ่าเก็บไว้ พับไว้ พับไว้พี่น้องพับไว้ไปเฮ็ด ประดับห้องเฮา นะคะ เพิ่มสีสันให้กับห้องของเรา นี่มาเป็นลาย อันนี้ก็เป็นลายไม้ไผ่ เป็นลาย อ่าแล้วแต่คนมักมีหลายลายหลายสี นี่ทุกคน เห็นปะอันนี้ก็เป็นภาพน้ำไหลลงมาจากกระบอกไม้ไผ่คือกัน สาวเดือนก็มักแต่น้ำๆนี่แหละพี่น้องเลียวไปแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะ อ่าสดชื่นเลยนะคะทุกคนค่ะเนาะ อ่าเอา อันนี้ก็พื้นน้อยว่าพื้นใหญ่หรอกนี่ พื้นน้อยอันนี้ นะคะ พื้นน้อยๆเดี๋ยวสาวเดือนจะมา อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง เวลาเฮ็ดแล้วแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกผืนนึงนะคะทุกคนที่สาวเดือนเปิดเบิ่งแล้ว เมื่อวานเปิด sample เบิ่งผืนเดียว อ่าหันหัวหันหางไปทางใดล่ะพี่น้องโอเค หันกลับด้านและ นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นภาพน้ำคือเก่ามักน้ำ <laughs> ภาพนี่ก็เป็นภาพ โอ้สวยงามนะทุกคนเลี้ยวไปก็รู้สึก โอ้สุดยอดเลย รู้สึกว่าชุ่มฉ่ำสดชื่นขึ้นมาเลยนะคะทุกคนนะอืมเป็นภาพธรรมชาติมีน้ำตรงน้ำตกนะคะทุกคนสวยงามเลยนะคะเอาไว้ก่อนพี่น้องนี่นะคะอันนี้เรากับบ้านแล้วอยู่อันนี้ก็ท่านได้แล้วพี่น้องพาพี่พาน้องมาเบิ่งอันนี้กันนะดอกไม้นี่เบิ่งเด้อพี่น้องอัปเดตแล้วค่ะเดือนที่ท่านบ่ได้มีแจกกันนะคะได้ซื้อแจกกันนะทุกคนยังไม่ได้ซื้อแจกกันเลยสวยงามบ่จ้านี่นี่นะคะทุกคนสวยงามบ่จ้านี่เป็นช่อเป็นช่อถึงจะเป็นพลาสติกแต่ก็เพิ่มสีสันสวยงามนะคะทุกคนเดี๋ยวไปใส่ก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยเนาะสีสันแบบนี้อันนี้สาวเดือนมักเนาะจ้ะเนาะมักเป็นสีม่วงกับสีนี่ทุกคนคนมักสีสีออกชมพูสีออกอ่าม่วงๆจังใดวะนี่นะสวยงามพี่น้องนะเออนี่สีม่วงออกสีอ่าสวยงามนะคะทุกคนออกสีสวยงามให้มันจะมีสีเขียวเป็นใบเนาะจ้ะเนาะโอ้สวยงามดีพี่น้องนะเอาวันนี้ก็เป็นสีนี่มันอันนี้เป็นต้นหญ้านะเป็นต้นหญ้าเปิดหาทางออกก่อน <laughs> หาทางออกนี่นะคะทุกคนน่ารักบัดจ้านี่ทุกคนค่ะเป็นดอกหญ้าเป็นต้นนั้นคล้ายๆที่เฮาโอ้เป็นคล้ายๆคนนกคนอย่างไปสวยงามนะทุกคนนี่นะคะเราเดินมักสีนี้ก็สิมีหลายสีสีเขียวสีชมพูสีแดงนะคะแต่สาวเดือนมักสีนี้นะเออเป็นธรรมชาติดีแฮงนะคะทุกคนนี่สวยงามมากนะคะนี่โอ้สวยมากเลยทุกคนค่ะนะคะต้องซื้อแจกกันมาใส่แจกกันมาได้ซื้ออยู่จ้านะคะโอ้สวยงามแฮงนะคะนี่ทุกคนนี่นะคะสวยงามปะจ้า นี่สีม่วง ม่วงงามแฮงนะ คนผสมผสานสีกัน สวยกันยังนะคะทุกคนค่ะ นี่ อืม เอาวันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนนะคะพบกับสาวเดือนในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆรับชมคลิปจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ